สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านสวนริมคลอง ปากน้ำกระแส บรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ ออกแนวสไตล์บ้านสวนนะคะ ร่มรื่นบรรยากาศดีค่ะ มีลมพัดผ่านเย็นๆสบายตลอดทั้งวันเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ บนพื้นที่ยังมีต้นทุเรียนอายุ 4-6 ปี 4 ต้นนะคะ และทุเรียน 2 ปีจำนวน 30 ต้นค่ะ ต้นกำลังสวยเลยนะคะ มีเงาะที่ให้ผลผลิตแล้ว มีมังคุด ลองกอง และละมุด นอกจากนี้ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา มีบาดาล พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ ห่างจากถนนสุขุมวิท 3 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนนลาดยาง 100 เมตรนะคะ ตัวบ้านประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องเก็บของค่ะ สร้างอยู่บนที่ดินโฉนด 2 ไร่นะคะ โดยประมาณนะคะ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่งอกค่ะ ออกไปอีกนะคะ ซึ่งสามารถทำประโยชน์ใช้สอยกันได้ถึง 200 ตารางวาเลยค่ะ ปั๊มน้ำ3แรงท่อน้ำเปลี่ยนใหม่หมดนะคะ วางระบบไว้อย่างดีค่ะ ตั้งระบบเปิดปิดตั้งเวลานะคะ สะดวกสบายพร้อมอยู่อาศัยค่ะทุกท่าน ราคา 2,750,000 บาท เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้ทั้งหมดเลยนะคะ ราคานี้นะคะ ราคาสามารถจับต้องได้ ท่านใดที่สนใจนะคะ ต้องการพักผ่อนอยู่กับสวนทุเรียนนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ จัดสรรไว้อย่างลงตัวพร้อมอยู่สไตล์บ้านสวนริมคลองเลยนะคะ นอกจากทุเรียนจะสวยแล้วนะคะ บรรยากาศดีพื้นที่กว้างค่ะ ติดรำรางน้ำแบบนี้ด้วยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปค่ะ หากท่านใดสนใจ ติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะ นัดชมแปลงจริงพื้นที่จริงด้วยตนเองได้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ